คนเดี๋ยวนี้ก่อนนอนดูอะไรดูหนัง บูล้างผลาญกันมั่งละเมอเพ้อพกรักรักเอ่ยโน่นโน่นนี่นี่ตกลงบุญบาปไม่ได้ทบทวนกันแหละแต่ละวันมีแต่บาปท่วมหัว เพราะฉะนั้นพอโควิดระบาดขึ้นมาไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง ก็เป็นธรรมดาที่กลัวโกรธที่มีมาตรการเยอะแยะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็เลยกลุ้มแล้วแก้ยังไงก็ปิดซะมั่งก็ได้ไอ้บันเทิงต่างๆนะหันมาสวดมนต์ก่อนนอนซะมั่ง เช้าขึ้นมาถ้าพระยังมีอยู่หัดไปตักบาตรซะมั่งทำบุญอะไรได้ก็ทำกันไปซะมั่งถ้าอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวก็เห็นช่องทางเองนะควรจะแก้ไขตัวเองยังไงแต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวก็กลัวแล้วก็โกรธแล้วก็กลุ้มทำไอ้สิ่งไม่ควรจะทำนั้นแก้ไขง่ายๆอย่างนี้เติมบุญให้กับตัวเองทั้งวัน ลองหัดดูก็กำหนดองค์พระกำหนดดวงแก้วกำหนดลมหายใจเข้าออกให้ใจมันนิ่งๆสงบสงบและยังเห็นช่องทางที่จะทำอะไรได้อีกเยอะซึ่งเมื่อก่อนนี้ใจไม่ใสขนาดนี้มองไม่ออก วันนี้ใจมันใสขึ้นไอ้อย่างนี้แหละจึงจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ ถ้าไม่งั้นวิกฤตยิ่งโคตรวิกฤตเลยแล้วก็ไปยังไงกันล่ะวิกฤตต้องเปลี่ยนเป็นโอกาสให้ได้จะเปลี่ยนอีกตอนไหนเปลี่ยนว่าไอ้วิกฤตที่มาเนี่ยทำให้เรามีเวลาว่างให้กับตัวเองมากขึ้นนะพิจารณาดู ไม่ต้องไปเจอคนอื่นตั้งเยอะแน่เจอกับตัวเองมองตัวเองให้ชัดเดี๋ยววิกฤตจะเป็นโอกาสขอฝากเอาไว้ตรงนี้